สวัสดีค่ะ นักศึกษา กศน. ทุกท่าน มาพบกับครูเหนียง นางวีนา ศิริวัฒน์ ครู กศน. ตำบลสำโรงใหม่นะคะ วันนี้เราก็มาเจอ EP ที่ 2 ของวิชาวิทยาศาสตร์ ในเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในตอนภาวะโลกร้อนกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องภาวะโลกร้อน เราต้องเรียนรู้เนื้อหาก่อนนะคะ เชิญค่ะ ภาวะโลกร้อน สาเหตุและผลกระทบ การป้องกันและการแก้ไขปัญหาโลกร้อน ภาวะโลกร้อนหรือภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง สังเกตได้จากการที่อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ นะคะ สาเหตุหลักของปัญหานี้มาจากแก๊สเรือนกระจกนะคะ ปรากฏการณ์ตัวเหมือนกระจกที่ยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ผ่านทะลุยังโลกได้ แต่ยังดูดกลืนรังสีคลื่นยาวที่โลกภายนอกออกไป ไม่ให้หลุดออกไปนอกบรรยากาศ ทำให้โลกไม่เย็นจัดในเวลากลางคืน บรรยากาศจึงทำหน้าที่เสมือนเป็นผ้าห่มขนาดใหญ่ที่คลุมโลกไว้ค่ะ ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนค่ะ ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจากอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้น ภาวะของอากาศรุนแรง ผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ เช่น ภาวะน้ำท่วม ผลกระทบต่อจากการเกษตรและแหล่งน้ำนะคะ เนื้อหา PowerPoint แบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ นักศึกษาเรียนจบแล้วตามเนื้อหานั้น ครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักศึกษาศึกษาต่อนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นภาวะโลกร้อนที่ทำให้วิถีชีวิตของคนในรัฐอลาสก้าเปลี่ยนแปลงอย่าง
Out here, you know, Native people, you know, we rely on the natural resources, the berries, the greens, the birds, the fish, you know, the land animals, the marine mammals. You know, that's our primary food. We hunt and fish and gather for that. You know, we're not an agrarian culture. We're still hunter-gatherers. Yeah, but I don't think the majority are feeling the effects of climate change firsthand like we are out here. And, you know, they're not gonna experience it the way we are. Yeah, we live it day by day. We see it year by year. We see the changes happening.
When I was a little girl, snow used to be higher than me. And some of our little houses would be on the snow, and we don't see that anymore.
ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ตาม PowerPoint ที่ครูนำเสนอบรรยายให้ฟังนั้นนะคะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอให้นักศึกษาได้เรียนรู้ตามคลิปวิดีโอว่าเพราะอะไรภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นอย่างไร ให้นักเรียนหาวิธีการป้องกันและช่วยลดภาวะโลกร้อนให้โลกด้วยนะคะ ค่ะ ครูเหนียงก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ที่นำเสนอ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่ใน EP ที่ 3 กันนะคะ สวัสดีค่ะ